เซลล์ทีพิฆาตหรือ Killer T cell ซึ่งมีหน้าที่ในการกำจัดเซลล์มะเร็งให้สลายไปโดยตรง ในโอกาสที่จะใกล้ถึงวันมะเร็งโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้บริโภค คณะนักวิจัย APCO ได้ให้ผู้บริโภคที่มีสุขภาพปกติใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดวันละ หก แคปซูล และวันละ เก้า แคปซูล เพื่อให้แน่ใจว่ามีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น และจัดการกับมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใด ปรากฏว่าใน สี่ สัปดาห์ หก แคปซูลต่อวัน ทำให้ ซี ดี สี่ เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และ ซี ดี แปด เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยสัดส่วนระหว่าง ซี ดี สี่ และ ซี ดี แปด เท่ากับ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ใน สี่ สัปดาห์ โดยใช้ เก้า แคปซูลต่อวัน ซี ดี สี่ เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซี ดี แปด เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดห้า โดย ซี ดี สี่ ต่อ ซี ดี แปด เนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดห้าห้า ซี ดี สี่ ก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกาย เมื่อมีมากภูมิคุ้มกันในร่างกายก็มีมาก สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซี ดี แปด ก็คือเซลล์ทีพิฆาตหรือ Killer T cell ซึ่งมีหน้าที่ในการกำจัดเซลล์มะเร็งให้สลายไปโดยตรง โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ส่วน ซี ดี สี่ ต่อ ซี ดี แปด ก็เป็นค่าที่วัดประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันในร่างกาย ถ้าหากมีมากกว่าหนึ่งก็หมายความว่ามีประสิทธิภาพดีมาก ยิ่งมีสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะค่าของ ซี ดี แปด ซึ่งคือเซลล์ที่พิฆาตหรือ Killer T cell เนี่ยมันมีมากขึ้น แสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดของ APCO เนี่ยจัดการกับมะเร็งด้วยประสิทธิภาพที่สูงมากจริงๆนะครับ คณะนักวิจัยจึงได้ใช้ข้อมูลเหล่านี้เป็นพื้นฐานในการพัฒนาปรับปรุงสูตร ให้มีสูตรใหม่ที่มีประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง มากขึ้นอีก และเริ่มใช้กับผู้บริโภคให้เกิดประโยชน์ในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง ตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วครับ